สวัสดีครับ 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 ผมตั้มครับ ตั้มอีซูซุครับ ตั้มอีซูซุลำลูกกาคลอง4นะครับ จากเพจตั้มอีซูซุดีเซลนะครับ YouTube Channel ช่องนี้นะครับ ตั้มอีซูซุดีเซล กดติดตาม กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รถมาลงเพียบเลยนะครับ วันนี้นี่พอดี ลูกค้าบางคนน่าจะเห็นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พอดีมันมีรถลงมาสีแดงพอดีเดี๋ยวจะมาจับรีวิวให้ฟังซะหน่อยให้ดูซะหน่อยว่าสีแดงมันฉ่ำยังไง เอาตรงๆนะ ตอนเนี้ยอีสีที่ขายดีเนี่ย สีแดงนะ รอรถนานมากเลยนะ ตัวนี้สีแดงแล้วก็เอาไปแรปหลังคาดำโอ้โหสวยงามมากแต่อันนี้เป็นเดิมๆนะอันนี้เป็นเดิมๆนะครับ ตัวผมให้ดูก่อน อันนี้ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปปี 2022 นะ สีแดงเครื่อง 3,000 นะครับ ด้านหลังก็นู่นเลยมิวเอ็กจอดระนาวเลย ตอนนี้ลงมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหน รอรถรุ่นไหนอยู่นะครับ รอนานทักมาหาผมก่อนได้นะไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือยังไม่ผ่านเนี่ย มาคุยกันก่อนได้จับโปรกันก่อนได้นะครับ มีโปรให้เลือกสรรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเค กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถสีแดงคันนี้ ว่ามีอะไรบ้าง โอเคแล้วกันนะครับบาย ออปชั่นตัวนี้นะครับ 3.0 มิวเอ็กซ์ Ultimate นะครับ ราคา 1499 ไม่ต้องบวกค่าสีเพิ่มนะ ตัวนี้ไม่ต้องบวกค่าสีเพิ่มนะครับ ตัวท็อปของ Isuzu เนี่ย ลูกค้าอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว ผมจะรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อน อันนี้เป็นตัวพร้อมแต่งออกเลยนะครับ พร้อมชุดแต่งเรียบร้อย ไม่ได้ชุดแต่งดิ เอาง่ายๆว่าเขาแต่งพร้อมออกนะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะออกรถแล้วนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดกันสาดเรียบร้อย พ่นกันสนิมพ่นเคลือบเรียบร้อย ผมให้ดูก่อน ออปชั่นมีอะไรบ้าง เซ็นเซอร์หน้า 1 จุด 2 จุด 3 จุด แล้วก็ 4 จุด นี่ เซ็นเซอร์หน้าไปก่อน 4 จุดนะครับ ด้านหลังอีก 4 จุด รวมถึง ตัวนี้ ปัดน้ำฝนฉีดน้ำในตัวแบบออโต้นะครับ ก็คือว่าถ้ามีน้ำมาเนี่ย มันตั้งออโต้ไว้เลย มันฉีด มันดึง เด้งขึ้นอัตโนมัติเลย มันดึงอย่างเงี้ย เด้งขึ้นอัตโนมัติเลย แล้วก็ฉีดน้ำในตัวในก้านนี้เลยนะ ไม่ต้องมาเจาะตรงนี้นะครับ ไม่ต้องมาเจาะแล้ว เดี๋ยวนี้มาแบบนี้ฉีดปุ๊บ แล้วก็หมุนเข้าไปได้ในตัวเลยนะ ออปชั่นต่อไป ล้อขนาดขอบ 20 นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้แม็ก 20 ถ้าเป็นตัว Elegant ตัวรองท็อปเนี่ยจะเป็น ขอบ 18 แล้วก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง แต่อันนี้ดูง่ายๆก็คือขอบ 20 แล้วก็ล้อจะเป็นลายแบบนี้นะครับล้อลายแบบใบพัดหน่อย ด้านข้างจะเป็นตัวนี้ กระจกตัดด้วยดำแดงนะครับดำแดง มือจับตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะ จับฟัก ตัว ฝาน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝาน้ำมันอยู่ฝั่งนี้ ฝาน้ำมันฝั่งนี้เติมดีเซลนะครับนี่ตัวใหม่จะมีแปะให้ดูด้วยว่าเติม B20 ได้ ด้านหลัง ไปเซ็นเซอร์ก่อนเซ็นเซอร์จุดที่1เซ็นเซอร์จุดที่2เซ็นเซอร์จุดที่3และเซ็นเซอร์จุดที่4คำถามว่าเซ็นเซอร์4จุดนี้ทำไมต้องมีอยู่ด้านข้างทำไมไม่มีอยู่ด้านล่างหมดเลย ด้านนี้ สำหรับเวลารถเข้าตรงข้างๆเวลาชนเนี่ยสมมุติว่ามันชนตรงนี้เนี่ย เซ็นเซอร์มันก็ตรงนี้มันก็จะร้องมันก็จะทำงานนะครับมันก็จะรู้เวลาเราถอยด้านข้างมองด้านข้างอะไรเงี้ยมันก็จะรู้นะครับเสียง อันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ กดตรงนี้ นี่ให้ดูก่อน นี่ ปุ่มนี้ กดสอดมือเข้าไปนะ พร้อมกล้องหลัง Isuzu MU-X ทุกรุ่น เน้นย้ำว่าไม่มี kick sensor นะครับไม่ต้องเอาขาไปสอดนะ ใครเอาขาไปสอดไม่ได้นะแบบเนี้ยยังไงก็ไม่ติดนะเพราะมันไม่มีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ที่เปิดประตูอยู่ด้านนี้ ประตูหลัง ครับ ตรงนี้มีไฟแล้วก็มีที่ชาร์จด้วยนะ ด้านหลังก็ดึงเบาะได้นะครับพับลงไปเลยเก็บ ลาบแบบนี้ นะครับ ทำให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน นี่ลาบแบบนี้นะครับเบาะตรงกลางแถวกลางไปได้อีกนะ ด้านข้างตรงนี้จะเป็น อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัวที่เป็นใช้สำหรับเกี่ยวลูกค้าบางคนไปออกทริปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็จะมีตัวนี้เกี่ยวเป็นตะข่ายด้วยนะ ด้านใน มีแอร์นะครับแอร์ด้านหลังมี4จุดนะครับปรับโดยตรงกลางนะครับตรงกลางจะเป็นตัวปรับ control แอร์นะครับเร่งความแรงของพัดลมนะครับส่วนอุณหภูมิความเย็นด้านหน้าจะเป็นคนปรับ นะ หน้าเป็นคนปรับแล้วก็ ผมปิดก่อน มันสามารถลองได้ด้วยนะ นี่เห็นไหมแบบนี้ เมื่อกี้ผมเอามือไปขวางไว้ มันตรวจจับเซ็นเซอร์แล้วมันก็หยุดค้างไว้ใช้สำหรับเวลาอาทิเช่นลูกค้าบางคนยืนอยู่ยืนเก็บของอยู่แล้วลืม เหมือนกับว่าลืมปุ๊บแล้วไอ้นั่นมันปิดลงมามันโดนหลังเราอย่างเงี้ย มันก็จะค้างไว้อยู่แบบนี้นะ มันก็จะไม่ลง นี่เห็นไหมมันก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม เหมือนเอาง่ายๆว่าถ้าสมมติมีวัตถุอะไรยืนอยู่อย่างเงี้ยมีวัตถุอะไรขวางอยู่มันก็จะอยู่ของมันเองโดยอัตโนมัติเลย พับลงไม่มี kick sensor นะครับเดี๋ยวขาไปสอดนะ อายเขาแย่เลย มิวเอ็กตัวนี้ ตัวท็อปตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อน ข้างใน ด้านในเห็นไหม Ambient Light ที่ประตูนี่ชี้ให้ดูปึ๊บ มีทั้งหมด4ข้างเลยนี่ก็มีเห็นไหมครับ แล้วตัว Isuzu ภายในจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลย ยกเว้นตัวเริ่มต้น โอเคไหม ตัวเริ่มต้นภายในเป็นสีดำเบาะผ้าแต่ว่าที่เหลือทั้งหมดจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลย น้ำตาลด้านรวมถึงด้านข้างด้วย นะครับ ด้านข้างด้วยแต่มันก็สวยนะพอสีน้ำตาลแล้ว พอมันมีไฟเห็นไหม ambient light มันก็ดูหรูจะตาย นี่ ตรงกลาง มีชาร์จ 150 โวลต์ 220 วัตต์นะครับตัวนี้ปลั๊ก แถมกับ2ตัวนี้จะเป็นปุ่ม fast charge นะครับ fast charge 2ตัว fast charge มีที่แขวนด้วย ที่แขวนแบบนี้ นี่ เบาะตรงกลาง ดึงลงมาได้ที่วางแขน แล้วก็ผลักนี่ออกมาเป็นที่รองน้ำครับนี่ เห็นไหม ปิดเข้าไปก่อนเก็บก่อนตัวนี้มันไว้สำหรับเวลาเราวางแก้วตรงนี้ใช่ไหมวางแก้วปุ๊บแล้วถ้าสมมติมีน้ำหยดเนี่ยมันก็จะหยดอยู่ในนี้ น้ำมันก็จะไม่ไหลลงไปด้านนอก ครับเก็บ นี่ผมไปขโมยรถเข้ามาเนี่ยเขากำลังจะส่งมอบพรุ่งนี้ พับเบาะรถอีซูซุ ด้านหลังไม่รู้ว่าใครพับไม่เป็นบ้างเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนี่ พับได้มี2แบบถ้าสมมติด้านหลังมีคนนั่งข้างหลัง กดตัวนี้ได้1อัน แต่พับยืนอยู่ตรงนี้ถ้ายืนอยู่ด้านนอกจะพับลงเนี่ยกดตรงนี้นะครับโยกมาดึงอย่างนี้นะดึงอย่างนี้ไม่ไปนะดึงให้สุดเลยนะดึงให้สุดปุ๊บเบาะมันจะตีกลับไปเองดูนะ1 2 3ปุ๊บนี่ นะ พับ ปึ๊บลงไปมันจะเด้งลงไปเอง นี่แบบนี้ โอเคไหม นะแล้วก็ถ้าจะตีกลับก็ พับลงอย่างนี้ แทงแรงผมถือกล้องมือเดียวมันก็เลยดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็ดึงขึ้นไป ตัวนี้ บางคนบอกว่า นั่งหลังตรงนี้เกินไปเนี่ยโอ้โห เป็นยังไงเมื่อยตายเลย พับเบาะ โยกไปด้านหลังได้นะ ก็คือใช้วิธีการก็คือทำตรงนี้แหละบิดดันลงไปหรือว่าถ้ามีคนนั่งอยู่ เราสามารถโยกตรงนี้ได้ ยกขึ้นปุ๊บผลักไปด้านหลังเลยแต่นี่ผมทำให้ดูแบบนี้ นี่ เห็นไหมระดับมันก็จะดีขึ้น คนนั่งก็สามารถเอนนอนได้ เพิ่มมากขึ้น นะครับเดี๋ยวปรับกลับให้เขาก่อน ตัวนี้ แอร์ไปแล้วไปดูต่อ ก่อนไปกระจกข้าง โฟกัสนิดนึงฟืบนี่ อันนี้ไม่ใช่นี่หน้าผมออกก่อนนี่ ตัวนี้จะเป็นไฟเวลา เคยเห็นรถพวกรถหรูไหมเวลารถกระจกมันจะเตือนข้างๆเวลามีรถอยู่ด้านข้างเงี้ยมันจะเป็นไฟสีส้มขึ้นมา Isuzu mux รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ รวมกับปุ่มนี้ใช้ทำอะไรวันนั้นผมเจอลูกค้าถามว่าไว้ทำอะไร ตัวนี้ไว้สำหรับล็อกรถ ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อน กุญแจ ปิด ล็อกรถสามารถล็อกได้หนึ่งอย่างคือล็อกที่กุญแจ กับล็อกที่ตรงนี้กดล็อกให้ดูเลย เรียบร้อยมีเสียงดังแล้วลองดู เห็นไหมไม่ติด ปลดล็อกได้เหมือนกันปลดล็อกเนี่ย ใครมือสอดไปไม่ติดนะ มันเซ็นเซอร์มันไม่มีเห็นไหมครับ ถ้ามือสอดเข้าไปแล้วเนี่ยรถมันดึงออกไม่ได้ เห็นไหม ดึงออกไม่ได้นี่ ต้องกดตัวนี้นะครับปลดล็อกหรือว่าจะล็อกรถเนี่ย นี่ นะ โอเค พาไปดูอีกอันนี้พวงมาลัยด้านข้าง ตัวนี้พับกระจก ตัวนี้พับกระจกนะครับซ้ายขวาพอดีฟิล์มเขาติดอยู่ โฟกัส เนี่ยพูดก็ดังพูดก็โฟกัสเฉยเลยงงมาก นี่ พับกระจกนะครับอันนี้จะเป็นตัว บิดพับกระจกซ้ายขวาถ้าต้องการปรับ กระจกข้างขวาแล้วก็บิดไปทางขวาปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้เหมือนจอยสติ๊กเลยนะครับมันก็จะปรับเอา ปุ่มนี้ แอร์หลังขึ้นรถก็เปิดแอร์หลังให้เขาด้วยกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้แอร์หลัง ส่วนตัวนี้เป็นเปิดฝากระโปรงหลังนะครับกดตัวนี้ค้างไว้ฝากระโปรงหลังดังเด้งออกไปเลยนะไม่เด้งกระเด็นออกไปเลยนะไม่ใช่เด้งเปิดเฉยๆฝากระโปรงหน้าอยู่ตัวนี้สังเกตดูว่าที่เปิดน้ำมันจะไม่มีแล้วนะครับ Isuzu ตัวท็อปรุ่นใหม่ของ Isuzu เนี่ย ถ้าเปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ย ลูกค้าแค่ไปจอดรถนะจอดรถที่ปั๊มน้ำมัน ปลดล็อกประตูหนึ่งที ปุ๊บ ฝาน้ำมันกดได้เลยเด็กปั๊มเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับพวกนี้เขาจะกดได้เลย ลองขึ้นมาดู เบาะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้า คู่หน้าสองฝั่งนะครับ ไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้8ระดับนะครับตัวนี้ไฟฟ้าหน้าขึ้นหลังฝั่งนู้นก็ปรับได้นะครับจะเป็นเฉพาะรุ่น Ultimate เท่านั้นนะที่ปรับได้นะครับ ถ้าไม่ใช่รุ่น Ultimate เนี่ยจะเป็นไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียว อย่างพวกรุ่น Elegant Luxury อย่างเงี้ยครับจะเป็นไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียวนะครับ เปิดขึ้นมา ด้านในภายในเห็นแบบนี้ เดี๋ยวเบรกสตาร์ท ปิดก่อน ขึ้นรถมานะครับอย่างแรกเลย ปุ่มตรงนี้มันจะมีปุ่ม off ปุ่มแล้วพวกนี้ครับปุ่ม off เปิดแอร์ปิดแอร์นะครับตัวนี้ แนะนำให้ลูกค้าขึ้นมาเนี่ยกด auto ทีเดียวแล้วที่เหลือมันจะเซตเองหมดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม มันไม่ค่อยโฟกัสพอดีมันมีแสงเข้ามา ตรงนี้ แล้วเราก็ปรับพัดลมได้นะครับตรงนี้พัดลม ความแรงพัดลม พอดีกล้องไม่โฟกัสต้องขอโทษด้วยนะ พวงมาลัยนะครับตัวนี้ควบคุมเครื่องเสียง กดรับสายได้นะครับ กดรับสายวางสายควบคุมฟังก์ชัน multifunction ทั้งหมด Adaptive Cruise Control Cruise Control นะครับเลื่อนหน้าจอ ปิดประตูก่อน ดูที่หน้าจอนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนตรงนี้หน้าจอยังไม่ดีกดเลื่อนไปอย่างนี้นะครับมันจะมีฟังก์ชันให้เห็นไหม ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยต้องปิดประตูให้สนิทก่อนนะถ้ายืนเปิดไว้แล้วมันจะไม่ขึ้นให้นะครับตัวนี้ ส่วนตัว Adaptive Cruise Control เนี่ย เดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนเล่นอีกทีดีกว่านะเห็นไหมที่กดอันนี้คร่าวๆก่อนกดเล่นดู ให้ดูนะครับ ไม่โฟกัส ปึ๊บเข้าไป โฟกัสไหม มันไม่ยอมโฟกัสให้อ่ะ ทำไง อ้าวโทรมาแล้วนี่เห็นไหมมันจะมีขีดตรงนี้1 2 3เห็นไหม1 2 3อันนี้เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับของรุ่น Isuzu Ultimate เท่านั้นนะที่จะมีรุ่นนี้นะครับแบบนี้เดี๋ยวไว้วิธีการเดี๋ยวไว้ผมมาอธิบายอีกทีหนึ่งไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ พวกนี้ก็ดูทิป A ทิป B ไปอย่างนี้เลื่อนได้นะครับตั้งดูแผนที่วิทยุอะไรเนี่ยตัว Adaptive Cruise Control ที่ผมบอก ปรับระดับได้1 2 3ตัวนี้มันเฟี้ยวมากเลยนะคันไหนอัน มันจับทุกอย่างเลยนะจับรถด้านหน้า ออกข้างๆร้องหมดร้องจนแบบโอ้โหเสียงดังหมดนะครับทั้งร้องทั้งปรับโอ้โหหลายอย่างนะครับตัวนี้ไอตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยถามว่าดีไหมมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่ามันร้องเสียงดังรำคาญแค่นั้นเอง อ่ะเปิดไฟ 2 จุดนะครับ อันนี้ มีไฟไหม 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 ไม่มีไฟ อ้าวมีไฟ อ้าวมีไฟ นี่ มีไฟ มีไฟ งั้นฝั่งนี้ก็ต้องมีไฟ ฝั่งนี้ก็ต้องมีไฟ มีไฟทั้งสองฝั่ง เฟี้ยวอยู่ เห็นไหม Isuzu เล็กเฟี้ยวจะตายนะ ฟังก์ชันด้านในก็ วิทยุทั่วไปการใช้งานนะครับ เกียร์ก็6 speed นะครับ ตัวนี้ พวกนี้พวกปุ่มการใช้งานเบื้องต้นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้รีวิวตัว Ultimate สีแดงนะครับ สีนี้ มีแต่คนสั่งจองและยังไม่ได้รถตอนนี้เลยนะครับ รอรถอีกนานเลยนะครับ มาแล้วนะครับ รถเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ยังไงฝากทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีรถอีกเพียบเลยนะ ตอนนี้อัดคลิปไม่ทันอัดคลิปไม่ทันไม่ว่าตัดไม่ทันด้วยนะครับ มีรถกระบะตัว Z มาแล้วนะครับ สีเทาแลมโบเนี่ยสีสวยเลยนะครับ สียอดฮิตตลอดกาลนะครับ ไม่ได้ตลอดกาลเพิ่งมาแล้วก็ขายดีเกินนะครับ ขายดีมากๆเลย มี Elegant ก็มาแล้วนะครับ E19 Elegant มาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ